สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒินะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์ก็มาแนะนำรถมือสองที่วันนี้ผมได้ทำการล้างขัดเคลือบสีสปาให้ลูกค้าทุกอย่างทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ใครสนใจอยู่ติดต่อมาได้นะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะครับกับตัว Toyota REVO 2.4 นะครับ เป็นรุ่นมิดคุณผู้ชมปี 2020 จดปี 2022 นะครับ สวยน่าใช้สีเต็ม 100%นะครับ ลงล้อ TE 37 ก้านยก สีเทียบแท้มาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมถ่ายให้ดูแบบละเอียดเช่นเดิมมาดูกันว่าหลังจากสปา ขัดเคลือบสีเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดแล้วเนี่ยรถจะสวยขนาดไหน ย้ำนะคันนี้ราคา 559,000 ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 9,000 กว่าบาทถึง 10,000 บาทนะครับเรทนี้คือฟรีดาวน์ไม่ได้ใช้เงินออกรถนะครับ รายได้ผมขอ 20,000 บาทขึ้นไปเป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยจบนะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวมาดูการรายละเอียดตัวรถมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ อย่างแรกครับตัวมิดรองท็อปนะครับ ไฟหน้าและตัดหมอกของเขามีมาให้ครบ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับเป็นแบบ LED และพี่ๆลองดูสีตัวรถคุณผู้ชมครับ ความเงาความฉ่ำเห็นไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหน้าแก้มข้างฝากระโปรงนะครับ สวยเงาแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถผมรับประกันด้วยนะครับว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีหรือว่ากอไมล์นะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ รับประกันโครงสร้าง 100%ให้เลย หากใครซื้อไปตรวจเจอนะครับ ว่ารถเคยมีการ ที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่นี้ซื้อคืนทันที 100%ครับนะมาดูเฉดสีนิดนึงนะครับ ความเงา ความฉ่ำเห็นไหมอันนี้คือกล้องสด ถ่ายคลิปให้ดูแบบเรียวๆนะครับตะคงตะเข็บนะครับ สีสันต่างๆ เป๊ะทุกอย่างเดิมทั้งคันนะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีขันไม่มีไขนะครับ ใครสนใจอยู่อย่าเพิ่งกรอคลิปหรือว่าอย่าเพิ่งกดข้ามไปไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงห้องเครื่องด้านหลังให้ดูครบหมดสตาร์ทเครื่องให้ดูออปชั่นทุกอย่างครบหมดเลย ไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนด้านข้างตัวรถคุณผู้ชมผมให้ดูบอดี้นิดนึงฮะ อันนี้ผมเอียงล้ออยู่นะครับบอดี้สวยนะทรงใหญ่เลยนะครับ ได้4ประตูเป็นรถครอบครัวได้เลยนะครับ นั่งกันทีได้หลายคนนั่งสบายนะครับ ไม่อึดอัดด้วยนะครับ มือจับประตูเป็นโครเมียมครับ เปิดมาด้านในคุณผู้ชมครับ เบาะสีดำด้านในสภาพเยี่ยมกริบกริบแบบนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction ครบครบนะครับ จอกลางมีให้เดี๋ยวมาเล่นออปชันให้ดูกัน นะครับ ให้ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ ภายในรายละเอียดสวยครับลำโพง 4 จุดนะครับ รอบคันนะนี่ให้ดูเลย อันนี้คือด้านหลังครับ สภาพถือว่าเยี่ยมมากนะครับ ที่ล็อกเด็กมีมาให้นะใช้งานปกตินะครับ แล้วก็เบาะนั่งแถวหลังก็สามารถพับได้นะตามสไตล์ และยังมีในส่วนของตัวที่เท้าแขน นี่ครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับวางแก้วน้ำ2ใบ นะครับ แล้วก็ที่ห้อยนะครับ โถต่างๆนะครับสองฝั่งมีให้ครบแล้วก็กระเป๋าจิงโจ้2ใบครบถ้วนครับส่วนหลังคานะครับไม่มีริ้วรอยเจิมแต่อย่างใดหลังคาสวยงามสะอาดสะอ้านครับ นี่รายละเอียดสวยครับทั้งคันนะครับล้อสวยเต็มซุ้มนะครับล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ18นิ้ว นะครับเป็นลาย TE ก้านยกนะครับ TE 37นั่นแหละนะสีเนี่ยเป็นสีแบบเทียบแท้เลยนะครับส่วนด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็นแบบระบบ LED แล้วเรียบร้อยนะครับไฟนะครับ ด้านหลังอยู่ครบสมบูรณ์ติดทุกจุดนะครับโลโก้อยู่ครบสมบูรณ์แล้วก็ตัวในส่วนของตัวกล้องมองหลังก็มีมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับบันไดนะครับด้านหลังสวยงามนะครับเงาเงาแบบนี้เลยนี่ นะฮะเงาฉ่ำทั้งซ้ายและขวา แวบแบบนี้เลยนะครับส่วนแม็กไลเนอร์นะครับริ้วรอยการบรรทุกหนักนะครับบอกได้เลยว่าน้อยแบบน้อยจริงๆนะครับรายละเอียดคือแบบสวยจริงๆคุณผู้ชมนะครับด้านโครงด้านข้างปีกข้างซ้ายขวานะครับให้ดูตามนี้ได้เลย นะครับกริปจริงๆทุกจุด นะครับรถเดิมๆจริงๆนะครับรับประกันโครงสร้างให้ขนาดนี้และรถที่เราคัดมาเนี่ยนะครับจากทางเราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะที่เพชรยนต์รู้กันอยู่นะครับคัดรถสวย นะครับราคาอยู่ในมาตรฐานนะในกลุ่มของรถเกรด A เลยย้ำนะครับราคา 559,000 นะครับกับ REVO ยกสูง 4 ประตูคันนี้สวยกริปน่าใช้จริงๆนะครับมาดูด้านในกันบ้างนะครับในมุมฝั่งนี้ว่าเป็นเช่นไรนะครับ นี่เลยแผงประตูสวยงามนะครับไม่มีรอยช้ำเล็บน้องหมาน้องแมวไม่มีขีดข่วนนะครับไม่มีให้เห็นเลย นะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับกุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับสตาร์ทติดง่ายครับ ออโต้ครับดูนะ ชึ่งเดียวติดครับ นะเครื่องเงียบๆไม่สั่นไม่สะดุดเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องด้วยเดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงนะครับ พวงมาลัยนะครับคันนี้ได้เป็นแบบ multifunction แล้วเรียบร้อยครบปิ๊งแบบนี้ นะครับรายละเอียดแบบนี้เลยนะครับมีรับสายวางสายนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกติสั่งการด้วยเสียงได้นะครับสวยมากนะครับแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับถ้าเราปิดประตูครบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันสามารถเอียงล้อแล้วก็เห็นเป็นองศาตัวรถได้นะครับภายในสวยนะคุณผู้ชมเบาะเบอะ นะครับสภาพเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ นี่ให้ดูด้านหน้านิดนึงใช่เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงพี่เปิดฝากระโปรงหน้าให้หน่อยพี่เดี๋ยวเปิด
ขี้เกียจเดินอ่ะ
นี่นะเดี๋ยวให้ทีมงานเปิดฝากระโปรงหน้าให้ลองดู <laughs> นะครับแล้วก็กล้องหน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ นะครับจอกลางมีมาให้นี่ครับทัชสกรีนนะครับแล้วก็คู่มือต่างๆเนี่ยครบเลยนะครับเป็นเล่มแบบนี้เลยนะครับพรบภาษีไม่ต้องห่วงนะครับผมเปลี่ยนให้นั่นเองนะครับ ภายในสวยครับซื้อได้รับประกันเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันว่าเป็นเช่นไร นะครับ เปิดได้ไหม ไม่ได้เนาะ อึ๊บ นี่อันนี้ติดตั้งในส่วนของตัวค้ำโช้คมาให้แล้วนะครับตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะครับนี่ นะโตโยต้านะครับน็อตโครงสร้างเดิมนะครับ น็อตไม่มีขันไม่มีไขนะครับไม่มีแบบว่าเกิดอุบัติเหตุมาแล้วเอามาขายมาย้อมไม่มีนะครับทุกอย่างต้องโครงสร้างเดิมแบบนี้เลย 100% นะครับเหรียญบาทอยู่ครบรูระบายครบสมบูรณ์สวยงามนะครับ sealer ด้านหน้าทุกอย่างต้องเดิมๆสวยงามลักษณะแบบนี้ครบๆครับ มาดูที่แผ่นเพจแล้วก็ตัวปีกหน้ากันนะครับอันนี้เป็นแผ่นเพจเดิมๆนะครับตาไก่ไม่มีถอดถอนทำสีไม่มีแน่นอนนะครับในส่วนของตัวปีกหน้านะครับของเดิมทุกอย่างทั้งหมด นะครับปั๊ม R ปั๊ม L ต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับรอยยางนะครับซีลฝากระโปรงต้องอยู่แบบนี้นะครับนี่คือของเดิมแน่นอนนะครับปั๊ม R ชัดเจนซ้ายขวา นะครับส่วนเครื่องยนต์นิ่งๆครับเงียบๆครับ ไม่มีสั่นสะดุดนะครับแล้วก็ไม่มีในส่วนของตัว น้ำมันไหลเยิ้มออกมาแบบนี้ไม่มีนะครับปั๊ม ABS ด้านหน้าขวา ครบๆของเดิมโรงงานทุกอย่างทั้งหมดนะครับเผื่อใครสนใจอยู่นะครับกับตัว Toyota Revo 2.4 รุ่นมิดคันนี้ราคาดีครับย้ำอีกรอบครับ 200,000 ขอไปครับ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นกับ Revo ยกสูงคันนี้นะครับหากสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนๆได้เลยที่เบอร์โทรหน้าโปรไฟล์นะครับ